คือมันก็มีภาพ ปรากฏออกมานะครับคนก็ไปตีความกันต่างๆนานาแต่เอาตรงๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ท่านก็ไปโพสต์ภาพถ่ายร่วมกับนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นายนิกรจำนง ผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็ คนในบ้านปริศนานันทกุลนะก็บ้านตระกูลปริศนานันทกุลนี่ก็อยู่พรรคภูมิใจไทย นะครับ นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะมันจะมีสัญญาณอะไรทางการเมืองหรือไม่นะคุณอนุทินก็ดูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรบอกว่าคงเป็น reunion มั้ง reunion ก็คือมันก็ว่า ไม่ใช่ชุมนุมศิษย์เก่าอะไรแบบนี้นะเพราะทุกคนที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยเขาก็อยู่พรรคชาติไทยทั้งนั้นไปฟังเสียงคุณอนุทินนะฮะ
อ๋อพวกนั้นเขาชาติไทยเก่า reunion มั้ง นะ
อนาคต
ฮะ
มีโอกาสมาเข้าร่วมพรรคภูมิใจไทยไหมคะ
reunion พวกเขาเป็นคนรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นพรรคภูมิใจไทย ก็พร้อมที่ ทุกคน มีคุณภาพ มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ พรรคการเมืองไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยหรอกพรรคอะไรก็ต้องเปิดกว้างนะครับ ก็ มันก็ใกล้เลือกตั้งเข้าไปทุกทีนะเราก็ต้องมีทุกพรรคก็ต้องมีความตื่นตัวแล้วก็มีความพร้อมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ท่านนายกท่านสนธยาคุณปลื้ม
ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปเซ็นหนังสือ
ท่านสนธยาคุณปลื้มมีข่าวมาอยู่ภูมิใจไทยป่ะ
ก็ได้คุยกันอยู่ครับนะครับ
อบจระยองใช่ไหม
<laughs> รู้แล้วถามทำไมล่ะโอเคไปแล้วนะ
นะครับรู้แล้วถามทำไมนะครับนั่นก็คือกรณีที่ นายกอบจ.ระยองนะครับนายปิยะปิตุเตชะหรือว่านายกช้างซึ่งถือว่าเป็นบ้านใหญ่ของจังหวัดระยองในทางการเมืองเนี่ยนะครับจะมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยอีกด้านหนึ่งก็มีข่าวว่า บ้านใหญ่ชลบุรีตระกูลคุณปลื้มนะ ก็กำลังคุยกันอยู่นะโอ้อันนี้น่าสนใจมากถ้า บ้านใหญ่ชลบุรีตระกูลคุณปลื้มเข้าภูมิใจไทยนะครับนั่นแปลว่าก็ต้องมีการสงบศึกกับบ้านใหม่บ้านใหม่คือสุชาติชมกลิ่นรอบที่แล้วฟาดกันโอ้โหเลือดสาดเลยปรากฏว่าตาอยู่คือพรรคประชาชนเนี่ยแย่งพุงปลาไปกินนะเช่นเดียวกับจังหวัดระยองนะซึ่งเคยเป็นพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน นะพรรคส้มก็เอาไปกินเพราะว่า พรรคฝั่งเดียวกันเนี่ยคะแนนมันตัดกันเองประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติคะแนนตัดกันเองนะเลยแพ้พรรค ก้าวไกลทุกเขตเลยนะรอบนี้น่าสนใจมากนะครับว่าภูมิใจไทยเนี่ยลุกคืบเข้าไปนะครับไปคุยกับ แกนสำคัญของบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดในภาคตะวันออกนะจะได้ผลประการใดก็ต้องติดตามกันละฮะ